ธงชัย โอ้โหพุ่งตรงจากรถตู้เข้ามาเวทีเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งเจอกันจังๆครั้งแรกขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนฉันมีฉันให้เธอหลับฝันในอุณหภูมิที่ผ่อนคลายเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยจะร้อนก็บอกฉันจะเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอล้มพับหลับเลย ไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุ่งเพื่อรังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีร้องได้ไหมฮะที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี โอ้จะอยากให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้จะจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวาน ในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอ ชูมือถือทุกคนเลย อ่อนล้าให้กับฉันอ้างว้างไม่ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแรงนั้น ศิลปากรเพชรบุรีช่วยลองหน่อยได้ไหม ช่วยลองหน่อยได้ไหมให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับเออ นอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลุกพับหลับเลย ไปกับฉันเธอชุดเพื่อรุ่งเพื่อรัก รังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี โอ้บอกให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที จะมีแต่เธอที่แสนดีที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน ฮัลโหล เย่เย่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสวัสดีครับ เวทีผมอยู่ไกลมากนะอาจจะไม่ทั่วถึงนิดนึงไม่เป็นไรนะ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตายฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอล้มพับหลับไหล ไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุงพลัง ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมจะป่วยก็คงหายดีโอ้โอ้จะเหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี โอ้ โอ้ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีฮะ โอ้โหวันนี้นะครับ อันนี้มากันนานหรือยังครับเนี่ย นานแล้วฮะแต่ยังมีแรงเหลือไหมฮะ ผมไม่เชื่อถ้าแรงเหลือขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห สุดยอดจริงวันนี้นะฮะเพชรชี่มีเพชรชี่เปล่า แล้วที่เหลืออะไร ปีสองปีสอง ปีสาม อันนี้มันทุกปีเลยป่ะเนี่ย ปีสี่อ่ะปีสี่ ปีห้าล่ะ เริ่มถึงถึงมีก็คงไม่กล้ากรี๊ดละ นะฮะวันนี้ก็ดีใจมากนะครับมาเจอทุกคนในวันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าผมอยากเป็นกันเองกับทุกคนให้มากที่สุดไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมเผ้าผมเป็นแบบนี้นะฮะ นั่งรถตู้มาสามชั่วโมงครับ หลับมาตลอดทางเลยฮะ วันนี้ผมมีเพลงช้าๆมาฝากกันนะครับวันนี้ ขอรบกวนเซตอ่าให้ผมยืนร้องหรือว่าให้ผมนั่งกับพื้นดีครับพี่ มีเก้าองเก้าอี้ไหมครับเราต้องช่วยเหลือตัวเองหมดเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะฮะ กีตาร์พร้อมไหมครับพี่ ช่วงระหว่างที่กีตาร์กำลังเซตอยู่ขอเสียงดังๆให้พี่เขาหน่อยนะฮะอ่าขอบคุณครับ อ่ะ โอเค บรรยากาศนี้ก็ให้ชิวๆไว้เดี๋ยวเจอ น้องนัททิวแล้วก็ลุมแต่ที่นายนะฮะ แล้วผมก็มาชิวๆกันก่อน ได้ยินไหมครับข้างหลัง เพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลงแบบว่า สบายๆใครเคยที่แบบว่า อกหักนะฮะแฟนทิ้ง ไม่มีแฟนไม่เป็นไร แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีความรักนะครับ อยากให้คนที่นี่ทุกคนช่วยกันร้อง มา เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียว เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ร้องไม่ได้กันเหรอ ไม่ได้อยู่ ขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อยฮะ เธอเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะเป็นความอ่อนไหว เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม อ่ะเธอ อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ไม่มีพรุ่งนี้ โลกเราจะมีเพียง ปล่อยวันพรุ่งนี้ เสียงอย่างนี้กลับบ้านเลยดีกว่า ร้องได้ไหมครับเพลงนี้ ได้ค่ะ เป็นไรคะคอแหบแล้วคะ เอาดังๆหน่อยที่เราเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยโห อย่ามาเหมือนคนแก่นะคนแก่ให้เขาถือป้ายไฟเอานะ เราเล่นเราเล่น นะฮะวัยรุ่นทุกคนไม่วัยรุ่นทุกคนวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจน วัน โอ้ยกว่าจะจบหนึ่งเพลงนะฮะ ขอเสียงปรบมือเบาๆกับตัวเองหน่อยแล้วกัน นะฮะอ่าบรรยากาศชิวๆไปแล้ว